เจ็ด ราชปุตตะเปตวัตถุ เรื่องเปรตราชบุตร พระศาสดาตรัสว่า เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ผลกรรมทั้งหลายที่พระราชโอรสทำไว้ในชาติก่อนพึงย่ำยีจิตใจเพราะรูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะที่น่ารื่นรมใจ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ พระราชโอรสจึงได้เสวยการฟ้อนรำขับร้อง ความยินดีและความสนุกสนานเป็นอันมาก ได้ทรงรับการบำรุงบำเรอในพระราชอุทยานแล้ว จึงเสด็จเข้าไปยังภูเขาคิริพชะ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธนามว่าสุเนตร ผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐฝึกฝนตนแล้ว มีจิตตั้งมั่น ปรารถนาน้อย สมบูรณ์ด้วยหิริและยินดี เพราะอาหารที่อยู่ในบาตรซึ่งได้มาด้วยภิกขาจาร เจ็ดร้อยห้าสิบหก จึงเสด็จลงมาจากคอช้างแล้วตรัสถามว่า ได้ภิกษาบ้างไหม พระคุณเจ้า ถือตัวว่าเป็นกษัตริย์ ทรงจับบาตรของพระปัจเจกพุทธะนั้นชูขึ้น เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วทุ่มทำลายบาตรที่พื้นดินแข็ง ทรงพระสวนหลีกไป แล้วตรัสว่า เราเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ากิตวะ ท่านจักทำอะไรเราได้ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด กรรมหยาบช้ามีผลเผ็ดร้อน ซึ่งพระราชโอรสผู้แออัดอยู่ในนรกเสวยแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า พระราชโอรสทำบาปหยาบช้าไว้ จึงได้ประสบทุกข์แสนสาหัสอยู่ในนรก แปดแสนสี่หมื่น ปี รวมหกครั้ง เจ็ดร้อยหกสิบ เธอเป็นคนพาล นอนหงายบ้าง คว่ำบ้าง นอนตะแคงซ้าย ตะแคงขวาบ้าง ชี้เท้าขึ้นข้างบนบ้าง ยืนอยู่บ้าง หมกไหมอยู่สิ้นกาลนาน ข้างละ แปดแสนสี่หมื่น ปี เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เธอทำบาปหยาบช้าไว้ จึงประสบทุกข์แสนสาหัสอยู่ในนรกหลายพันปี หลายหมื่นปี เจ็ดร้อยหกสิบสอง บุคคลผู้มีการกระทำอันเป็นบาป พากันระรานฤาษีผู้ไม่ประทุษร้ายต่อผู้ประทุษร้าย มีข้อปฏิบัติดีงาม จึงได้เสวยทุกข์เผ็ดร้อนอย่างยิ่งเช่นนี้ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เปรตผู้เป็นราชบุตรนั้นเสวยทุกข์เป็นอันมากในนรกหลายแสนปี จุติจากนรกแล้วมาเกิดเป็นเปรตชื่อ คุปปิปาสหัตตะ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ นรชนทราบถึงโทษ ซึ่งเกิดมีด้วยอำนาจความเมาในความเป็นใหญ่อย่างนี้แล้ว พึงละความเมาในความเป็นใหญ่เสีย แล้วประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ผู้มีปัญญามีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้ควรแก่การสรรเสริญในปัจจุบันนี่แหละ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสวรรค์ ราชปุตตะเปตวัตถุที่เจ็ดจบ